สีอย่างเงี้ยใช่ ยู อาร์ ไหม
ผมว่า เอช อาร์ โอ
ใบเนี้ย้ ผมบอกเลยว่าผมว่าเราผมว่าใช่
โอ้
ผมบอกว่าเป็นใบที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงมากๆ
ผมบอกเลยครับเมื่อกี้ที่เราเห็นกันแวบๆเนี่ยโอ้โหไม่โคตรว้าวไปนี้
และ
โอ้
และนี่ฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Pokémon World นะวันนี้อยู่ กับเรานะ อี พี ที่ห้าสิบแปดแล้วคุณก็เราฮะทำอะไรฮะ
เรียกว่าลำมวยจีนอยู่ครับตรงนี้ครับโอ้แบบต่อเนื่องด้วยต่อเนื่องทีเดียว
เอาเหรอโอ้โห เอาเถอะเรียกว่ามาเข้ากับชุดทีมพวกอามาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับผมเนี่ยแบบต่อเนื่องแบบท่าจุกตักแตน
เออนะ เนี่ยลีลาไม่ธรรมดานะคุณนะ
เป็นไง ยังอีกเหรอครับ
พอเลยฮะ
เออแล้วยังยังไม่ทักผมอีกแล้วครับเออ
หยุดได้แล้วฮะ โอ้ย คุณกำลังมามวยแบบต่อเนื่องไง
เดี๋ยวได้ว่า
ผมก็จะปล่อยต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
วันนี้ครับเราจะมาเปิดบล็อกกันต่อเนื่องกันเลยทีเดียว
ถูกต้องครับกับชุดมาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องนั่นเอง
นะครับ ใช่แล้วครับนะวันนี้เราจะมารู้กันครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้เปิดตัวได้อะไรกันบ้าง
ใช่ก็แบบคลิป
นะครับผม
อี พี ที่แล้วเนี่ยยังข้องใจกันอยู่ว่าไอ้ทำไมมันเปิดได้ระดับดีๆเนี่ยหลายใบเหลือเกิน
อืม นั่นน่ะสิครับผมนะ
นะก็ต้องมาดูว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า
ใช่แล้วครับผมแล้ววันนี้ครับเราอยู่กับพระเอกตัวนี้กันเลยนะครับผม
นะครับจนเจ้าวูลออสไทย จู่โจมต่อเนื่องนั่นเองหรือโปเกมอนเทรดดิ้งเกมชุดมาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องครับ
ใช่แล้วครับผม ใช่แล้วครับผมมาอยู่ในเจ้าตัวสีฟ้านี่เองนะครับผมไม่ใช่สีฟ้าสีสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินครับผม
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าสามสิบสองวันนี้เนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้าง
เรามาดูข้างกล่องนิดนึงนะครับผมแล้วนี่ครับเหมือนเดิมครับเป็นหนึ่งกล่องมีสามสิบแพ็คนะ
ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้เป็นห้าใบแล้ว
ครับผม
นะครับผมก็ rarity อาจจะลดลงแต่ว่าจำนวนก็เพิ่มขึ้นมา
ครับผม
ครับผมนี่ฮะแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับโปเกมอนเนี่ยยังมีออกตันนะที่ใครๆหลายคนหานะ
อืม
และแน่นอนครับเขาก็จะมีป้ายกำกับทิ้งไว้
ครับ
บอกว่าสามารถหาการ์ดโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องเนี่ยครับได้ในบล็อกนี้เท่านั้นนะ
เท่านั้นด้วย
หรือว่าไม่เจอบล็อกอื่นเลย
อ่า
ที่ออกมาตอนนี้นะครับผม
นะฮะ
แน่นอนนะครับ
เรามาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะแกะได้อะไรกันบ้างครับผมนะฮะ
ครับผม กรรไกรไหมฮะหรือยังจะใช้มืออยู่ครับ
ต้องกรรไกรแล้วครับนะผมไม่สามารถแกะมันได้จริงๆครับ
ครับผม วันนี้ค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะ
เรียกได้ว่าซีมันอย่างดีครับผมนะ
ถูกต้องครับป้องกันการขีดข่วนหรือการงัดแงะแบบแบบไม่ตั้งใจนะ
ถูกต้องครับผมนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตกันแป๊บหนึ่งครับตรงนี้ฮะ
ถามเอาพูดตรงๆก็คือเรียกว่าการ์ดโปเกมอน
นะฮะ
support หลักอะ
ครับ
อย่างฝั่งของจู่โจมครั้งเดียวที่ว่าเป็นเฮลกา
อืม
ก็ยังไม่ออก
อ่า
แล้วรอบนี้เนี่ยไอ้เจ้าออกตันเนี่ยที่อยู่ข้างกล่องเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้คือต้องได้ใช่ไหม
ใช่ ต้องได้นะ
ต้องได้นะ
ไม่งั้นนี่คือสองบล็อกนี่คือยังไม่เข้าไทยเลยนะ
อ่า
ออกแต่ rate อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วครับผมก็น่า
นี่ฮะมาดู
น่าสนใจ
หน้ากล่องกันนี่เปิดมาเหมือนคราวที่แล้ว
ตรงนี้
ผมก็กลัวกล่องจะชำรุดหรือเปล่าเนี่ยนี่ฮะ
มาครับ
ไม่รู้ผมเขาการ์ดเขาจะหนาไอ้กระดาษกล่องเขาจะแข็งขึ้นนิดนึงนะ
หนาขึ้น
ครับผมนี่ฮะเปิดมาเนี่ยลักษณะคล้ายๆประตูนะเหมือนเข้าสำนักงานสำนักโดโจนะ
สำนักต่อสู้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม แล้ววันนี้ครับก็จะชวนมาเปิดสำนักต่อสู้ก็คือมาสเตอร์จู่โจมตรงนั้นนั่นเอง
จัดไปครับผมตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันครับว่าเราจะเปิดได้อะไรกันบ้างนะครับผม
ครับผม วันนี้เราจะเปิดไงคุณ Galong เหมือนเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยน
ก็ จริงๆแล้วผมคิดว่าหยิบใครหยิบมันเลยดีกว่า
อ่ะงั้นดีกว่าเอาเอาผมให้ฟองหนึ่งเป็นห้า
บ้า อ่ะมามา
คนละห้าก่อนแล้วกัน
อ่าคนละห้าซองเหมือนเดิมครับผมตรงนี้ครับ
อ่า เปิดแข่งกันเลยไหมหรือว่าไง
เปิดวัดกันเลยแล้วโชว์กันทีละคน
อ่ะได้ได้
นะครับผมผมให้คุณโชว์ทราบกันโชว์เอางี้แล้วกัน
ได้ครับผม
ให้คุณ ExGear โชว์ก่อน
ผมก่อนนะ
ใช่ครับ
เอามาซองแรกผมนะเปิดมาหน้าแรกเพราะ
เพราะ
อ่าเป็นทุนเจมเมอร์
ครับ
นะก็เป็นการ์ดโปเกมอนอ่าเป็นการ์ด item ติดโปเกมอนใบหนึ่งนั่นเป็น item ใหม่นะครับผม
อ่า
ครับไปต่อไปครับคาราคาระครับ
อ่าจอตัวนี้อยู่ข้างกล่องกันด้วย
หาจิริสึครับนี่ฮะโปเกมอนถูกแก้มแต่ว่าเราไม่มีท่าถูกแท่งไหม
ไม่มีท่าถูกแก้ครับ
ไม่เป็นไรนะ
อืม
นี่ฮะอ่าฮิซาเกะละไปสุดท้ายผมฟอยหรือเปล่า ฟอยไหมผมไม่ฟอยนะ
ขาวจั๊วมาเลยครับ
ไม่เป็นไร มาแบบแห้งๆนะคุณงานลองนะ
และเป็นร่างแปลงของคาราคาระนั่นเอง
ครับผม
นะครับผมมาดูของฝั่งผมกันบ้างตรงนี้นะครับผมอุ้ยระใบแรกครับมาเลยครับ
อ่ะถัดไป นี่ฮะหอคอยแห่งน้ำฮะ แล้วติดไทจู่โจมต่อเนื่องด้วยนะครับผม
ใช่ครับผมก็จะ
ทำให้พลังงานสำหรับหมีของโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องหายไปถึงสองลูก
สองลูกเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าเหมือนมีลูกโป่งตลอดเวลานะครับผม
โอ้ ถูกต้องครับอันตรายนะ
ใบต่อไปครับเป็นทางด้านของเทคทูครับ
ครับผม
ถัดมาครับ
นี่ฮะโกลิงครับ
อ่ามาแล้วครับผม
โปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องใบแรกนะ
เรียกได้ว่าเป็นร่างเด็กนะครับผม
ครับผม
และอีกใบครับเป็นทางด้านของเอ่อคุยทาเลน
ใช่ครับผม
และใบที่ผมได้ต่อไปเป็นแน่ยังขาวอยู่ครับ
นี่ฮะเป็น โคจนดอกนะครับจู่โจมต่อเนื่อง
ใช่เลยครับผมสำหรับโปเกมอนที่มีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับผมเป็นจุดโจมต่อเนื่องเนี่ยบอกเลยครับว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถในการที่ตีแล้วอาจจะทะลุบอร์ดด้วย
ถูกต้องครับผมส่วนใหญ่ก็
นะครับผมน่าสนใจตรงนี้
ด้วยความที่ความสามารถของเจ้าอ่าที่ติดท้ายโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องส่วนใหญ่จะจะเป็นการโจมตีแบบว่ามีลักษณะพิเศษเช่นกระจาย
ครับ
damage
อืม
ตีแล้วติดพิษติดชาติดไหมแล้วแต่ไปแล้วแต่กันไปนี่ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งสังเกตเหมือนกัน
ครับผม ว่าไงครับ
ว่าจากการที่เราเปิดบล็อกก่อนหน้านี้ทุกซองเนี่ยมันติดการ์ดท้ายมาแต่พอว่าซองที่ผมเปิดเนี่ยผมเพิ่งเห็นว่ามันแห้ง
อ่ะ มันแห้งครับผมใช่ครับ
มันไม่มีท้ายติดมาด้วยก็แสดงว่า
มันแห้งครับ
มันก็ไม่ได้การันตีทุกซองนั่นเอง
ถูกต้องครับผมก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณเหมือนกันครับว่าตรงนี้ว่าจะดีแค่ไหนนะครับ
ครับผมไปไปซองต่อไปผมเลยนะ
จัดไปครับ
เชาะไอ้ฮะมาแล้วมาตาครับจู่โจมต่อเนื่อง
อ่า
ก็คือลักษณะการใช้งานครับผมต้องบอกว่าเหมือนกับมาตาของจู่โจมครั้งเดียวเหมือนกันแต่ว่าจะต่างกันตรงที่เขาจะเลือกโปเกมอนจากในหลุมแทนนะในสุสานแทน
อืม ครับ อืม อ่า
เพราะว่าฝั่งจู่โจมครั้งเดียวเนี่ยเขาเลือกจากในสำรับเลย
ครับ อ๋อ
นะครับผมใบต่อไปครับผม นี่ฮะโอ้โหวิวาครับ เชอริโบครับ
ครับ
บัฟฟอนครับ
อุ้ย
และมาอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยทำไมผมมาแรงตลอดเลยอ่ะ
โอ้ ย มันมาตั้งแต่หัววันเลยเว้ย
คุณเดี๋ยวกันนะสีอย่างเงี้ยใช่ คิว อาร์ ไหม
ผมว่า เอช อาร์ ผมขอเดาว่า เอช อาร์
ผมไม่เฮดนะผมว่ายูนะ
ยู เลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวก็รู้กันนะว่าว่าเป็นใบอะไรอ่ะสีทองทองหรือเปล่า
เอามา ผมว่าทองนะ
อ่า
ทองว่ะคุณทอง
และทองที่ออกมา
โอ้ย คุณ
โอ
ใบนี้
้
ผมบอกเลยว่าผมว่าเราผมว่าไทย
โอ้
ผมบอกว่าเป็นใบที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงมากๆ
ผมบอกเลยครับเมื่อกี้ที่เราเห็นกันแวบๆเนี่ยโอ้โหไม่โคตรว้าวใบนี้
และ
โอ้
และนี่ฮะออฟตัน
โอ้โห
ยู อาร์
ใบที่บอกว่าคนต้องการปุ๊บมันมาปั๊บครับ
เนี่ยฮะ ยูอาร์ออฟตันนะ
โอ้โห
<laughs> เรียกว่าผมว่า
โอ้
ที่ผมไม่บอกไงโปเกมอน support ของอ่า
ว่าไงครับ
เรียกเรียกว่าเป็น support ของ main แล้วกัน
อืม
นะของฝั่งจู่โจมต่อเนื่องเนี่ยใบนี้เนี่ย
ครับ
เรียกได้ว่า ยังไงก็ต้องมีนะ
ตัวนี้เก่งยังไงบ้าง
เขาสามารถหาการ์ดที่มี type จู่โจมต่อเนื่องได้ ในสำรับได้หนึ่งใบต่อหนึ่ง turn
อื
นั่นหมายความว่าทุก turn เขาใช้ได้หนึ่งใบนะ
ม ครับ
เรียกได้ว่าเอาอะไรก็ได้ขึ้นมือ
โอ้
ทั้งพลังงานโปเกมอน
support เลย
item และ support ใช่
เรียกได้ว่าหลากหลายกันเลยทีเดียวเลยครับผม
ถูกต้องครับผมจะบอกว่าเป็นใบที่คุ้มค่ามากๆ
คุ้มค่าไม่พอมันยังเป็นสีทองอีกเปิดมามันเอาแต่หัววันเลยครับคุณผู้ชมตรงนี้ไอ้เกียร์
ครับผม โอ้โหมาแล้วโอ้ยคือของผมนี่สุดยอด
โอ้ ย มาครับมาดูกันต่อกันตรงนี้ครับเลโดมูชิครับ
ครับผม
ตามมาด้วยทางด้านของคิริ
คิริคิซันครับ
นี่ฮะและทางด้านของอุซุด้งฮะ
ครับผม
มาทางด้านของภูริลินครับแล้วใบสุดท้ายครับแหม
อันนั้นเป็นหอคอยอีกใบหนึ่ง
มาอีกแล้วครับผม
มาครับต่อเนื่องเลยฮะนี่ฮะเปิดแบบต่อเนื่องนะจู่โจมต่อเนื่อง
ไม่ไหวแล้วว่ะ
ไม่ต่อเนื่องไม่ไหวเหรอ
ผมไม่ไหวแล้วว่ะฮะ
เฮ้ยยังยังงงไงทองทองอยู่ฮะ
ผมต้องใช้ความสามารถส่วนตัวแล้วครับตรงนี้ฮะ
เนี่ยอุซุบ็อกนะโอ้โหเดี๋ยวผมไม่สนใจเลยนะผมสนใจแต่เจ้าตัวเนี้ย
โอ้โหสีทองมาได้ยังไงวะ
แล้วแบบ สองซองนะ
ครับเออ
เรียกว่าเมื่อกี้ยังบ่นแห้งอยู่เลยนะแล้วนี่ฮะ
บอกแล้วว่าเอาแต่หัววันเลย
เทมโปครับแล้วไปสุดท้ายครับเป็นอู่แห้งอย่างเงี้ยฮะเป็นโรบูชินนั่นเองไปต่อเนื่องเลยฮะ
มาครับตรงนี้ครับอู้แล้วมาครับโอ้บอลบอลนี้
เออนี่ฮะเรียกว่าบอลเรียกว่าเป็นบอลของบอลบอลบอลใหม่ของเจเจบล็อกนี้เลย
ครับ
ครับผมก็คือสามารถเรียกโปเกมอนที่มี เอช พี ต่ำกว่า เก้าสิบ ขึ้นมือได้นั่นเอง
มาเก่งเลยทีเดียวนะครับผมมาต่อครับตรงนี้ครับเป็นทางด้านของ
น็อกโคโรน็อกโคเร
โรเจอร์ครับผมและ
น็อกโคลิงครับ
โกลิงครับผมแล้วก็ทางด้านของทัตทูครับและอีกใบครับ
ฟอยไหมฮะฟอยไหมฮะ
เรียกว่า มาครับผมมาบ้างแล้วแหละนะ
เออมาวีแม็กอ่ะ
อ่า
เฮ้ยอูลาโอสหรือเปล่า
และ ใบที่ผมได้ครับผม เหมือนพระเอกหรือเปล่าเหมือนพระเอกของซองนี้หรือเปล่าให้กล้องดูกันแล้วกันตรงนี้ปุ๊บปุ๊บมา
ไอ้ดูไม่ทันอ่ะ อ่าแล้วเปิด
และการที่ผมได้ครับออกมาเป็น
ไอ้ไอ้โอ้โหวีนี่วีแม็กโอ้ต้องบอกว่า
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับใบนี้ครับ
ใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนว่าเป็น top tier ของ ฝั่งไต้หวัน
อ่ะ
อ่าเรียกว่าติดทัวร์นาเมนต์
เป็นไง อ่า
หลักๆเยอะเพราะว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่อ่าใช้ในการแข่งขันค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับผมเรียกว่าเป็นตัวที่ meta เกมใหม่ด้วยกัน
อืม
นะในบล็อกชุดอ่ามาสเตอร์จู่โจมครั้งเดียวและมาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องนะครับผมก็เรียกว่าเป็นใบที่ดีเลยล่ะ
ครับ อืม เรียกได้ว่าเด็กเด็กไฟเนี่ยอาจจะต้องมีไว้นะครับผมตรงนี้ฮะโอ้โหเฮ้ย
ระดับหนึ่ง ถูกต้องครับผม มาเปิดต่อเนื่องกันเลยฮะ
เรียกได้ว่าผมก็มาเหมือนกันว่ะนะคุณเด็กเกียร์
เฮ้ยผมว่ามันสุดยอดนะวันนี้ดวงเรานี่สุดยอดเลยนะ
นะฮะ ครับ
นะฮะเอาไปครับปุ๊บเปิดมาเป็นโอ้โห อะไรฮะเนี่ยลอยโดมูชิครับ
ครับ
ยาคุเดะครับ ยาจีรอนครับ อันนะมาอีกแล้วฮะ ขอบจำผมนี่ออกบ่อยมากฮะ
<laughs> ได้เป็นตัว วี ครับผม
เอา ขอหมัดสักทีเถอะโอ้ยเขียวอีกแล้ว
โอ้เขียวพืชมาแน่นอนอย่างนี้นะครับ
และเป็นอาโอโคโรท็อกอ่าต้องบอกก่อนใบใช้อีกแล้ว
ครับ
เป็นใบใช้อีกแล้ว
โชว์กล้องกันนิดหนึ่งครับ
ครับผมนี่เป็นใบใช้ครับเป็นอ่าโคโรเออโคโคโรร็อก
ครับ
วีนั่นเองนะครับผมนี่ฮะก็คือความสามารถของเขาคือ
อืม
Excite State ครับใช้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ก็คือจั่วการ์ดจากสำรับจนการ์ดบนมือของฝ่ายเราเนี่ยเป็นสามใบแต่ถ้าโปเกมอนตัวนี้อยู่ตำแหน่งต่อสู้
ครับ
turn นี้จะเป็นจะเป็นสี่ใบแทน
อืม
นะครับผมก็คือ
ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว
เอาไว้เติมมือนั่นเอง
ใช่ครับผมใช้มนมือให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยใช้ความสามารถนั่นเอง
ถูกต้องครับนี่ฮะผมมาสองวีนะไอ้
นะครับ มาว่ะ
มามาแบบใบใหญ่สองใบนะคุณกำลัง
มาครับผมไม่ยอมแพ้หรอกครับใบแรกครับผมเปิดมาเป็นทางด้านของโลบูชิน
ครับผม
ตามไปด้วยทางด้านของ
คิริคิริคาริคิริครับ
ครับผมนี่ฮะซูนาเฮบิครับผม
ครับผม
แล้วก็ทางด้านของ คุยทะเลน
ถูกต้องครับ
และใบสุดท้ายครับแม่
โอ้โห
แม
มาแบบเงียบๆเลยนะ
่ เยี่ยมๆเลยครับผมบูเรนเจลนะครับผมใบนี้นั่นเอง
ครับผมครับต่อเนื่องกันเลยฮะไปมือที่ผมครับนี่ฮะ
ครับ
สับก่อนครับโชว์มา
อ๋อ
นี่ฮะ แพ็คหมุนวนครับ
อันนี้นี่ได้ใช้แน่นอน
ใบนี้เลยนะ ถูกต้องครับผมเรียกได้ว่า
นะครับ อืม
มาแทนค้อนดำ
อ่าคอนน้ำออกทีหลังไหม
ที่เคยถูกแบน ไม่เอาค้อนค้อนดำที่โดนแบนไปในหลายๆ generation ก่อนก็คือเขามีความสามารถในการที่จะสั่งให้จี้พิเศษของฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในสำรับ
อ๋อ อืม อืม
อ่าจากของดำมันเก่าแหละที่ว่าถูกถูก ban list ไปนี่ก็คือ
ครับ
ทำให้ทำลายจี้พิเศษนั่นเอง
อ่าเป็นอย่างนั้นเอง
ถูกต้องครับผมเรียกได้ว่าเป็นการ์ดของฝั่งเจ้าจู่โจมต่อเนื่องนะ
ใช่ครับผม
ที่ผมถึงบอกไงว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย
ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะเอาจริง
ถูกต้องเพราะว่าเล่น combo คู่กับเจ้าออกทำคุณจะเอามัดหมุนขึ้นมาตอนไหนก็ได้ครับ
ออกตัด ใช่ครับผมฮะ
<laughs> เนี่ยฮะนะครับไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่า
ไปครับตรงนี้ครับ
เป็นซึนะฮิมิครับ และไปต่อไปครับยามาซึโบมิครับ วันครับเป็นนี่ฮะ บูเนโดครับและใบสุดท้ายครับฟอยไหมแห้งอีกแล้วโอ้เป็นมาลายาคุเดะนะครับผม
ไม่ครับผม ใช่ครับผมมาก็ซองสุดท้ายของผมแล้วเหมือนกันครับผมแล้วเปิดหน้ามาเป็นใบเดียวกับคุณเลยครับ
ครับผม โอ้ยไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
มาครับตัด
โอ้เจ้า
ตัดมา
ฮากิกิคิรินะครับผม
ใช่ครับผม
จูเนียโตอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ แล้วก็เป็นทางด้านของซัจจิมูชิครับ แต่ว่าใบต่อไปครับ
วีหรือเปล่า
เรียกได้ว่าขอบฟอย
โอ้ยเป็นฟอย
ฟอยแบบนี้แล้วตัวที่ผม
ออกกันไหมโอ้ยเป็นคิงดรานะครับ
ได้ออกมาเป็น เจ้าตัวนี้เลยนะครับผม
ก็แล้วเปิดไปแล้วนะคนละห้าซอง
ครับ
ต่อไปครับต่อเนื่องเลยคุณก้องกาลองหยิบไปเลย
มา
หยิบยังไงก็ได้อ๋อไม่ไม่เป็นซ้ายขวาเราสับกันก็ได้มาถ้าคุณเปิดก่อนบ้างไหม
มาครับผมขอลุ้นก่อนบ้างครับตรงนี้ครับ
อ่าอ่า นะ เดี๋ยวผมตัดรอ
ได้เลยครับผมต้องสู้คุณได้อยู่แล้วเลยครับผมคุณเด็กเกียร์ผมจะไม่ยอมแพ้คุณอย่างแน่นอนนะครับ
<laughs>
โอ้แล้วใบนี้ครับที่ผมได้มาฮะ
นี่ฮะโอ้โหพลังงานจู่โจมต่อเนื่องเรียกว่าความเก่งกาจของเจ้าจู่โจมต่อเนื่องนี่ก็คือก็พลังงานพิเศษของเขาเนี่ย
ครับ
ทำงานถึงสอง energy เลยทีเดียว
โอ
และทำงานทั้งสองสีด้วยเป็นทั้งหมัดและน้ำในใบเดียวกัน
้ โอ้ เรียกได้ว่าอย่างนี้เนี่ยท่าน้ำเนี่ยเก่งขึ้นแน่นอน
ต้องครับผม
นะครับ มาครับผมใบต่อไปกันเลยครับโคลิงครับ ถัดมาครับมา
ปาราซึบุมุยครับ
ใช่ครับ
คิริคิซันครับ
และใบนี้ครับผม
ใจได้สื่อจู่โจมครั้งเดียวเนี่ยแล้ว
ใบสุดท้ายแล้ววะ
<laughs> เฮ้ยรุ่นรุ่นรุ่นมันมีอีกใบ
<laughs> อะไรวะ รูดๆอยู่นึกว่ามีอีกใบหนึ่ง
เรียกว่าลืมตัวลืมตัว
อะไรวะใบสุดท้ายแล้วเหรอเออเออ
ใช่ครับผม นะฮะตาผมแล้วคุณกองกันลองครับ
ครับ
นี่ฮะเปิดมาเป็นโพนี่ฮะม้วนคัมภีร์ของฝั่งจู่โจมต่อเนื่อง
โอ้โห
ก็คือมันมีม้วนคัมภีร์ทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับผม
แล้วก็เมื่อติดเนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้ท่าโจมตีที่เขียนไว้ใน item ได้นั่นเอง
อืม
ครับผมก็อย่าง item ใบนี้เนี่ยก็คือทำให้โจมตีกระจายเป็นตัวละสามสิบนั่นเอง
ครับ อืม
ครับผ่านมันต่อเลยครับ โคลิงอีกแล้วนะ
มาบ่อยมาบ่อย
สล็อตเขาก็น้อยนะแต่ว่าการ์ดหลายๆใบเนี่ยก็ ถือว่าเรียกลุ้นอย่างเป็นคาริคิริครับ
ใช่ครับผม
ทัตทูครับ และเป็นโอ้ผมแห้งอีกแล้วครับเป็นลุกซิโอนะโอ้
<laughs> อ่าเรียกได้ว่ามีร่างแปลงกันมาให้ดูชื่นชมกันนิดนึง
ครับผม
นะครับผมมาต่อกันที่ซองที่สองของผมกันดีกว่าครับตรงนี้ครับมาอ่า
นี่ฮะเป็นซีด้าเอาไปแปลงตัวเมื่อกี้เลย
ใช่ครับผมนะฮะ
<laughs> ผัดจิริสึครับ
นี่ฮะ
อุสุดงครับ
และและ
นี่ฮะกาล่าบาเรียสและใบสุดท้ายขอบไหมโอ้โห
โอ้ธรรมดาครับผม
จะเป็นเนี่ยฮะตูนเจมเมอร์ธรรมดาไป
ใช่แล้วครับโอ้ยไวว่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมวันนี้มาแบบไวๆวะ <laughs> เออ
ครับผม ไว้ฮะ ดีแล้วนะ ไม่ได้งงนะเพราะว่าเนี่ยโอ้นี่ฮะเป็น support ใหม่นะโมมินะก็คือฟื้น
ครับ
เอช พี ให้ทั้งหมดให้โปเกมอนวิวัฒนาการทุกตัวจากนั้นทิ้งพลังงานที่ติดกับโปเกมอน ที่ถูกฟื้นที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดหมายว่าคือบอกเราจวนตัวจริงๆนะ
อืม ฮิวเต็มเลย อืม
ก็สามารถที่จะฮิวจนเต็มได้เลย
ใช่ครับผมนะก็จะ
จะเป็นเฉพาะวิวัฒนาการด้วย
มา อ่า
ซึ่งใช้กับพวกอ่า วี แม็ก เรียกว่าโอ้โห รีเลือดแบบจุ้งๆกันเลยทีเดียว
ปกติตีสามทีก็อาจจะตีถึงหกทีด้วยซ้ำนะครับ
<laughs> ครับผม ดูกันต่อเลยครับต่อไปครับอูซุโดงครับ คิริคิซัน
ครับ
ฮากิกิชิริครับและใบสุดท้ายอ่า
มัน วี Max อีกแล้วอะเฮ้ย
อ่า วี Max มาแต่ว่าไม่ไม่เห็นธาตุนะ
โอ้โห ยังไม่เห็นทางครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวอะไรครับ
เฮ้ยหมัดสักใบหน่อยดิ
ไม่มีแล้วครับไม่มันแล้วครับโอ้แล้วเป็น
เหล็กอะ
เหล็กอะ
เดี๋ยวนะผมนึกไม่ออกเลยอะ
ตัวเหล็กตัวอะไรวะ
เอาเปิดเลยดีกว่าเพราะเอาไว้อะกัน
มาครับโอ้โห
เป็นอาร์เมอร์กา วี Max เป็นอีกหนึ่งเป็นเรียกว่าเป็น deck อีกหนึ่ง deck ที่
ครับ
มีให้เห็นในการแข่งขันต่างประเทศ
เรียกได้ว่าน่าสนใจอีกตัวมาอีกแล้ว
ถูกต้องครับผมเป็นใบที่ใช้เล่นได้นั่นเองนะครับผมนี่ครับผมมาสอง
นะครับ อืม
วี นะคุณกาลอง
ครับมากันต่อครับตรงนี้ครับ
สองวี กับหนึ่งยู อาร์ นะคุณกาลองนะ
ใช่ครับอ่าผมมาเปิดเจ้าตัวนี้แล้วกัน
ครับผมเป็นข้อนี้สู้สุดใจ
ใช่ครับ
นะแม่ชื่อใครลิเลียสู้สุดใจไงไม่รู้
จั่วได้หกใบเลยทีเดียว
อันนี้มันแค่ลิเลียนี่นะ
มันก็คือลิเดียเวอร์ชันใหม่ครับผมนะ
โอ้
อ่าต่อกันมาครับ
ครับผม
โอมาทาน่าครับ
ครับผม
ทางด้านของมาคิวป้าครับจุดต่อเนื่องครับผมและ
ครับผม
อีกใบครับผมเป็นทางด้านของ
ฟูรูริน
และใบที่ผมได้ครับมาครับ
เอาเป็นคาปูลูลูนะธรรมดาไปนะโอ้คุณก็งานหลงนี่ว่าก่อยๆนะคุณนะ
ฟอยวะ แห้งวะ
แห้งนะ
ไม่ไหวแล้ววะ
เฮ้ยผมมาสามนะคุณก็ลองนะ
เออ
<laughs> ต้องต้องอ่านฮะ
ผมต้องเอาหน่อยแล้วว่ะเออ
ครับผมนี่ครับเปิดมาเป็นรารันเทสนะ
ครับ
ต่อไปครับมาคิปป้ามาจากครับ
มาเหมือนกันมาเหมือนกัน
มาซ้อนๆกันเลยนะ
ครับ
และเป็นด็อกโคเดอร์นะ
อืม
ไปครับเป็นพูริวมาแล้ว
อ่ะ
และใบสุดท้ายครับฟอยไหมเป็นเทรนเนอร์นะเป็นอ๋อ
อ่า
คนนี้สู้สุดใจเหมือนกันเดี๋ยวว่าไม่หนีเท่าไหร่ซองต่อซอง
ใช่ครับผมเรามาต่อเนื่องกันเลยเลยครับตรงนี้ครับโอ้ร่างแปลมาอีกแล้วครับลุก
ลูกคริโอครับ
ใช่ครับผม
ทักทูครับ
ตัดออกมาครับ
อินาเฮบิครับผม
และถัดมาครับ
คาริคิริแล้วใบสุดท้าย
เป็นฟอยครับแล้วเป็นออกมาเป็นอ่า
โอ้โหเป็นซาไดจ่าครับผมโอ้ คุณกาลองคุณกาลองคุณ
ผมว่าผมว่า
ผมว่าคุณแห้งนะ
ผมว่าแย่แล้วว่ะ
แย่แล้วเหรอ
เปิดเปิดบล็อกนี้ผมแย่ว่ะ
เฮ้ยใจเย็นดี
เออแต่ผมยังเอาอยู่นะ
เอาอยู่นะ
ผมว่ายังไม่หมดนะครับ
มาทีหลังอาจจะดังกว่าได้นะเพราะว่าสล็อตผมยังไม่เกินครึ่งเลยนะ
ครับเออ
นี่ฮะเปิดมาเป็นการะการะนะครับผม
ครับ
เป็นเชอรินโบครับ และ โดเทคโคซึครับ
อ่าเราออกฮะ
เป็นเฮกานี่ครับและใบสุดท้ายผมแอบเห็นแบบมันเรืองๆแสงอะคุณค้างอะไร
เรื่องแสงก่อนเรื่องแสงอีกแล้วเหรอ
อ่าเป็นฟอยล์นะ
ฟอยว่ะ
และโอ้ไฟฟ้าและเป็นเป็นเรนโทรานะต้องเป็นร่างแปลงของเจ้านะ
อ่ามาครับอู้ ล่างสองเลยทีเดียว
ใช่ครับผมอ่า
นะครับผมมาครับมาต่อกันที่ผมครับผมซองสุดท้ายกันแล้วนะครับผมกาล่าฮะบาริโค
ครับผม โคโอรุนั่นเอง
โอรุครับผม ถัดมาครับ
คุยทาเรนครับ
นี่ต่อต่อเนื่องด้วยอีวาครับแล้วตามด้วยทางด้านของบัวเนตโตะครับแล้วใบสุดท้ายครับผม
คุณเป็นหอคอยแห่งน้ำแล้วคุณเปิดได้สามใบเลยนะ
เอ้ย หอคอยผมมาถึงสามใบแล้วว่ะ
เอาแล้วคุณไปเลือกเอาห้าซองคุณไปเลือกรอก่อนแล้วกัน
มาตรงนี้ฮะ
เปิดเปิดคนละสิบห้าซองไง
ใช่ครับ
มาเปิดมาเป็นเพราะอันนี้ฮะมอนพีมาแล้ว
อ่า
เรียกว่าหนึ่งบล็อกนี่ item ใช้นี่ของแต่ละสายออกมาเยอะเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ
นี่ครับยาคูเดะครับ เมียวรุมาครับ
ครับ
เป็นแทปโปและใบสุดท้ายเป็นโอ้ไม่ฟอยล์แล้วครับคุณกาลองคุณลาลันเทส
อ่า โอเคครับ
มาแล้วที่เหลือน่าจะเป็นของผมนะ
ถูกต้องครับ
นะต่อกันเลยฮะ
ต่อเนื่องครับผมแบบจู่โจมแบบต่อเนื่องนะครับผมตรงนี้เราก็ต้องต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องฮะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาครับ
เสียเวลาครับผม
ขอบคุณครับนะฮะ มามาต่อกันเลยเออผม
เออเรียกว่า
คือผมไม่ยอมใครง่ายๆอยู่แล้วไง
ถ้าเทียบจากบล็อกที่แล้วเนี่ยสล็อตยังเหลือเยอะนะ
ไม่ครับ เหลือเยอะเลย
เหลือครึ่งหนึ่งนะ
ให้ได้ลุ้นกันตรงนี้
ถูกต้องครับเรียกว่า
นะครับเรามาดูกัน
มันอยู่ในมือพวกเรานี่แหละสักคนหนึ่ง
ใช่แล้วครับมารุยาคุเดะครับ
ครับผม
บ๊อบฟอนครับ
ครับ
ทางด้านของมัฟคิปป้าครับ
ครับผม
แล้วก็ทางด้านของอีวาครับแล้วใบสุดท้ายที่ผมได้ครับผมมาเป็นฟอยล์ฮะ
และเป็น
และการ์ดที่ผมได้ออกมาเป็น
โอ้เจอริมครับ
โอ้ ทำไมมันน่ารักจังวะคือวันนี้ผมเปิดได้แต่ฟอยล์หรือไงวะเนี่ยเออ
<laughs> เอออ่ะมาผมมา
หลังจากวิตาวิตานี่คือผมก็ไม่ได้อะไรแล้วนะครับตรงนี้
เฮ้ยได้ตัวท็อปเบต้าไปก็พอใจแล้วคุณกระลอง
อ๋อโอเคนะครับ
<laughs>
มาดูกันต่อตรงนี้เออโอ
ครับผมนี่ฮะ Energy Recycle เรียกได้ว่า
้ มาแบบใหม่
มาแบบใหม่แล้วก็แบบเก่าก็โดน
มาแบบใหม่
retire ไปแล้วด้วย
ครับผม
ก็ขึ้น generation ใหม่ขึ้นมีสัญลักษณ์ตัว E ขึ้นมาครับผม
อ่ะ น่าสนใจตรงนี้นะครับ
เป็นบูโนโตครับไปต่อไปครับ พุยทาเรนครับ
อ่า
โดเทสคอสึครับ
ครับและใบสุดท้ายครับ
โอ้แห้งนะครับไทเลสเตอร์จู่โจมต่อเนื่อง
<laughs> มากันอีกแล้วเลยฮะเจ้าหนอนน้อย
ครับผม ใช่ครับผมกำลังสนใจอยู่นะ
ว่าไงครับ
โอเคก็คือ damage เท่ากับจำนวนโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องคูณยี่สิบนั่นเอง
อืม
ก็เรียกได้ว่าถ้ามีโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องหลายๆตัวเนี่ยก็จะตีแรงขึ้นนั่นเอง
อืม ครับผมมาดูกันต่อครับตรงนี้ครับได้มาทางด้านของโมมิฮะ
ครับผม
ยาจิรอนครับ
ครับ โอ้
โคโจฟู
อย่างนี้แอบสวยนิดนึงนะผมชอบนะสี
ตัวนี้ครับ
ตัวละครเขาเนี่ย
อ่านะฮะ
บัฟฟรอนครับ
บ๊อบ และใบสุดท้ายครับผม
เนนดอน
เนนดอนนะฮะ
บอสสุดท้ายจริงไหมเนี่ยคุณกระลองโอ้โหทำไมทำไมคุณกระลองแห้งยังฮะ
ไม่มีอะไรแล้ว นั่นอย่างนี้ครับ
ฮะคุณนี่แห้งมากเลยนะ
คือแบบผมเลือกซองมาไม่ดีเรื่องไงก็ไม่รู้
ไป คุณไปตากแดดมาหรือเปล่าเนี่ยแห้งยังเลย
เออ มาดูต่อต่อเอ้ยอย่าพูดเยอะครับผมคุยเกียร์ผมไม่เคยยอมแพ้ใครอยู่แล้วนะครับตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวเปิดมาครับนี่ฮะอากานี้อ๋อผมลืมสับนะผมสับผิดนะ
<laughs> เป็นบอย
ผมสับมือผิดนะลืมตัวว่าสับไปแล้วนะ
เรียกได้ว่าไม่ต้องลุ้น นะครับผมสำหรับเทิร์นนี้เอามาดูกันต่อนะครับ
เผื่อเผื่อมีใบใช้ไง ฟรีด้าครับ ยาจิรันครับ จีนะเฮบีครับแล้วไปสุดท้ายครับเป็นเฮกานิครับโอ้โหเรียกว่าผมสับผิดใบนะ
แห้งเลย
แห้งเลย
แห้งเลยนะครับ
ดีนะไม่ใช่ V หรือว่า V Max นะ
มาครับมาลุ้นกันต่อครับตรงนี้ครับโคดอนโดครับ
ครับผม
กาล่าบาเลียสครับบาดาซิโบมิครับ คาราคาราครับและใบสุดท้ายของผมครับเอ้
เอ้ ย ดำอีกแล้วดำอีกแล้ว
เอ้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 มันต้องลีลาหน่อยว่านานๆได้ทีเว้ย
อ่า
และท่าที่ผมได้ครับเอาดูท่ากันก่อนนิดนึงและ
เอ้ยเอ้ยมาแล้วหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ ย ท่าต่อสู้เลยครับคุณผู้ชมตรงนี้ครับนี่ฮะให้ดูกันก่อนนิดนึงครับท่าต่อสู้ด้วยฮะหรือว่าพระเอกของงานนี้จะมาอยู่ที่ผมครับผมมาจุติตรงนี้
เอ้ยได้ไงอะคุณกะลอง
และใบที่ผมได้ครับออกมาปั้นนั่นแหละครับโอ้โห
เนี่ยหัวเราะจู่โจมตัวโลกวีนะเรียกว่าเราตามหากันมาตั้งแต่
มาเว้ย เป็นไง
เรียกว่าท่าลำมวยตอน
เป็นไง โอ้โห
ต้นคลิปนี่
ส่งผล
ส่งผลนะ
ส่งผลมาแล้วครับผมเจ้าใบที่เราตามหาครับ
อ่าฮะ
นี่
นี่ฮะโอ้ออกยากออกเย็นเหลือเกินนะ
ออกยากจริงครับผมตรงนี้ครับดูชื่อท่า
ใช่
พลิ้วอย่างนี้พลิ้วครับผม
พลิ้วไหมล่ะพลิ้วไหมล่ะ
มาดิมาดิ
ครับผม อ่าฮะอาจารย์ผมฮะ
มาครับดูกัน
เปิดมาเป็นโอ้โหบูรุนเจียวครับ
ครับ
มีรุมาครับ โคโจฟู ไอ้ฮะโอ้ใบนี้ผมชอบจริงนะ
น่ารักดีนะครับผม
น่ารักดีครับกาลาบาเลียสครับและใบสุดท้ายครับอะอะ
มันมาต่อเลยว่ะอะไรวะเนี่ยโห
อะ ไอ้ดำมากไอ้ดำมาก แต่ผมไม่แน่ใจมันออกหมัดทั้งสองตัวเปล่า
โอ้โห ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้ต้องมารอลุ้นรอลุ้นกันนะครับ
นะ ต้องรอดูนะ ครับผม และผมเป็นอ่า โอ้เป็นไฟเอ้ยนะ
ไฟ
วี Max มาแล้ว
V ธรรมดา
ต้อง V ต้องมาแล้ว
V ธรรมดาต้องมาวิธีนี้วิธีนี้
วิกทีนี่เป็นเป็น
อ่านั่นแหละครับ
แล้วเป็น วิกทีนี่นะแล้วเป็นวิกทีนี่ V อาร์คใหม่แล้วก็
อ่า
ความสามารถเรียกว่าท่าโจมตีใหม่ด้วยนั่นเอง
เก่งขึ้นนั่นเอง
ถูกต้องครับผม
นะครับผมนี่ฮะเรียกได้ว่าแต่ว่าเหมือนบล็อกที่แล้วเลยนะตรงที่เราเปิดได้
นี่ฮะ
วี Max ก็จริงแต่ว่าร่าง V เนี่ยก็มีมาให้เราแปลงพร้อมเล่นเลย
ถูกต้องครับอย่างนั้นต้องมีคู่หนึ่งนะ
เออค่อนข้างโอเคค่อนข้างโอเค
ถูกต้องครับ
นะครับผมแบบนี้ฮะดูกันต่อครับตรงนี้ครับอุซุบ็อกครับ
ครับผม
ซีซาลิเกอร์ครับ
ครับ
คาราคาราครับ อีเซนซันครับและใบสุดท้ายครับอุ๊ย
เอาอีกแล้วคุณกระลอง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห full full art อีกแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ full ครับหมายถึงว่า full เต็มใบเฉยๆ
อ๋อ
แล้วขอดูแถบบนก่อนครับตรงนี้ครับขอลุ้นกันก่อนดำๆแบบนี้
เหล็กครับ
ท่าเหล็กและตัวที่ผมได้มาเป็น
อ๋อ
เอาว่ะ
ไปนำมุกา
เอาว่ะร่างแปลงของเจ้าตัว วี Max ที่คุณเอ็กเกียเปิดได้ไปนั่นเองครับผมยก
ใช่ครับผมก็เรียกว่า
ยกขึ้นมาโชว์นิดนึงนะครับผม
อ่าครับผม เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่ผมบอกไปเป็นเด็กที่ใช้ในการแข่งก็มีคนนำมาเล่นกันอยู่
นี่ฮะ ครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผมตรงนี้ฮะ
นี่ฮะ โอ้โหสล็อตเหลือปะเนี่ยคุณกาลองเรียกได้ว่าถ้าเท่าบล็อกที่แล้วเนี่ย
อืม
ต้องมี เอส อาร์ ออกอีกสักใบหนึ่ง
อีกสักใบเลย
เพราะตั้งแต่ว่าบล็อกที่แล้วของเรา มันพิเศษจริงๆ
ดวงดี
มันถึงออกสองใบนะต้องดูกัน
เดี๋ยวมาดูกัน
แล้วผมสับไปยังเนี่ย
ไม่รู้ครับผม
<laughs> ลืมอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
ไม่เป็นไร เน้นดอครับ
ครับ
เป็นเอสซันครับ
อ่า
ยาคูเดะครับ
อ่าร่างเด็กครับร่างเด็ก
ละ โอ้ทันมิมูจิครับ
ครับแล้ว
ใบสุดท้ายเป็นฟอยล์นะแล้วเป็น
ใบสุด ถาดน้ำครับผมโอ้โหมาอีกแล้วครับ
นี่ฮะโอ ออกตัน เรียกได้ว่านี่ฮะเปิดมาสองบล็อกนี่บล็อกนี้เพิ่งมีโปเกมอน support สายตรงไง
ขอดูนิดนึงครับผมนี่ฮะก็คือ
นะครับผม
art ธรรมดาจะอยู่ฝั่งทางด้านของคุณเอ็กเกียครับส่วน art พิเศษจะอยู่เป็นตัวนี้นั่นเองครับ
ถูกต้องครับผม ใช่ครับผมไปไปกันต่อเลย
แล้วผมครับผมผมเหลือซองสุดท้ายแล้วครับตรงนี้ครับผม
สองท้ายผมอยู่นี่
ผมต้องมาสู้แล้วครับผมว่า
สล็อตเอสอาร์
วันนี้เนี่ย
ที่เหลืออยู่มันมี
จะเป็นของใคร
มันมีจริงหรือเปล่า
มันมีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตรงนี้
อ่า เป็นกาล่าบาริโคอุรุครับ นิชาริเกอร์ โคมาทนา
และมา
เชอรินโบและใบสุดท้ายฟอยไหม
ใบสุดท้ายโอ้
โอ้ยนิ่มมากเลย
ยแห้งกิบเลยใบสุดท้ายที่ผมได้ครับผมเป็น
อ้าพลังงานอยู่นมต่อเนื่องไม่เลวร้ายคุณกาลอง
เรียกได้ว่ามาสองใบแล้วอะไรครับผมสำหรับเจ้าการใบนี้นั่นเองนะครับ
ครับผม ถูกต้องครับผมและนี่ฮะซองสุดท้ายอยู่ในมือผมแล้ว
เอส อาร์ เอส อาร์
จะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเจ้า เอส อาร์ ของบล็อกที่แล้วเนี่ยไม่ได้หลุด rate มาจริงๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะต้องโผล่มาอีกหนึ่งใบนะ
มันต้องอยู่ในนี้นั่นแหละ
ครับผม
มาลุ้นกัน
ครับและนี่ฮะมิสตาร์จู่โจมต่อเนื่องครับ
ครับ
เพปโปเนี่ยที่เราหากันเมื่อกี้นะ
ใช่แล้วครับ
และโคโจฟูครับ และพัจิริสึครับ
และ
ใบสุดท้ายเป็น
ใบสุดท้ายตรงนี้
อ้อ ยังมีสีดำนะ
ฟอยว่ะ ฟอยหรือเปล่าวะ
อ่า
ฟอยหรือวีเดี๋ยวนะสีดำๆมันก็เอาเป็นวีก็ได้
ผม ผมว่าเป็นวีนะ
โอ้
นี่นะผมว่าเห็นเป็นวีนะ
โห เนี่ย
สังเกตไหม
มา
วีนะ
มาดูกันครับตรงนี้ครับว่าทางด้านของคุณเอ็กเกียจะเปิดได้อะไรกันครับ
เรียกว่า และเป็น
เป็น
ธาตุน้ำอู้
โอ้ธาตุน้ำซะด้วย
มีตัวหนึ่งที่ผมอยากได้
จริงเหรอครับ
เป็นแอมพายเจ้าเพนกวินความสามารถของเขาก็คือบล็อกโปเกมอนที่มีรูบล็อกไอ้ที่ไม่มีรูบล็อก
อ่ะ อ๋อ เพน เพนกวินจักรพรรดิ
ถูกต้องเพราะความเขามีความสามารถพิเศษ
เนี่ย ครับ
และเปิดมาไม่รอเลยครับแล้วเป็นนี่ฮะ
ได้แหละครับได้จริงๆด้วยครับผมเนี่ยฮะ
เอ็มเพร์ลครับนี่ฮะ เอ็มเพร์ลฮะเอ็มเพร์ลวีนะนี่ฮะ
ว้าวใช่แล้วครับผมเรียกได้ว่ามากันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้ครับ
ใจครับผม นี่ฮะขออธิบายนิดนึงไหนๆก็ออกมาแล้วนะครับก็คือเจ้าเอ็มเพอร์เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่บนตำแหน่งต่อสู้เนี่ยความสามารถของโปเกมอนพื้นฐาน บนกระดานของบนกระดานของฝ่ายตรงข้ามนะ ยกเว้นโปเกมอนที่มีกฎทั้งหมดจะหายไป อ่าคำว่าที่มีกฎคำนี้ครับ
ครับ
มันคือการ์ดทุกใบครับที่มีอ่าช่องที่คุณเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ที่เขียนว่า
อ๋อตรงนี้
อ่า
อ่ะ
ที่อ่ามีกฎ V ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็จะมี อ่ะอย่างกฎ V Max ขออนุญาตครับก็จะมีเขียนว่ากฎ V Max
ครับ
นะครับผมถ้าเป็น Tag Team ไม่เขียนว่ากฎ Tag Team
ใช่แล้ว
การ์ดประเภทนี้ก็คือจะไม่โดนความสามารถของตัวนี้เพราะตัวนี้บอกว่ายกเว้นโปเกมอนที่มีกฎนั่นเอง
อืม
นั่นหมายความว่าเจ้าเอ็มเพอร์เนี่ยสามารถบล็อกความสามารถของโปเกมอนพื้นฐาน หลายตัวได้
ครับ
นั่นเอง
อื
อืมเขาเป็น
ม
ถ้าเป็นฝั่ง ที พี ซี ไอ เขาจะเรียกกันว่ารูบล็อก ก็เป็นครั้งแรกที่มีการใส่คำว่าช่องเอ่อกฎเข้าไปในการ์ดนั่นเองครับผม
อืม เรียกได้ว่ามาก็ ตามนัดนะครับผมตามนัดครับผม
ตามนัดครับผม ก็เท่าที่ผมดูเนี่ย
ว่าไงครับ
อ่าสล็อตเนี่ยแปดใบเท่ากันครับ
ครับ
แต่ว่า rate ของที่มันออกเนี่ย ไม่เท่ากันกับบล็อกที่แล้ว
เรียกได้ว่า S R H R U R เอเนี่ยไม่เท่ากัน
ถูกต้อง
นะครับ
ก็เรียกว่าสล็อตของมันเนี่ยที่ผมเห็นนะคือแปดใบ
อ่า
บล็อกที่แล้วก็แปดใบแต่เหมือนกับว่าบล็อกที่แล้วเราพิเศษนิดนึง
ครับผม
เรามีเอส
อืม
อาร์ กับ เอช อาร์ ได้สองใบ
เรียกได้ว่ามากันคู่กันเลย
แต่ว่า V ก็หายไปใบหนึ่งคือเป็นทดแทนของเขานะก็เรียกว่าคุ้มค่านะบล็อกที่แล้ว
ครับ คุ้มค่าในการเปิดตามหาแน่นอน
ก็คุ้มนะบล็อกนี้ก็คุ้มนะผมบอกเลยนะ
ครับ คุ้มอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราได้เจ้านี่นั่นเองแล้วก็
และยังได้ออกตัน ยูอาร์
นี่
อีกนะโอ้โห
มาคู่กันเลยนะครับผมตรงนี้
ครับผม
มาคู่กันครับผมเนี่ยตามตัวที่เราตามหาแต่ว่าเราต้องไปตามหาร่าง วี แม็ก อีกนะครับผม
ถูกต้องครับผม
ก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับการเปิดบล็อกของวันนี้ครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะอยากเปิดตามพวกเรานะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเปิดได้แบบภาษีภาษาก็คุ้มขนาดนี้
ถูกต้องครับผม
นะครับเออ
ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ Facebook LYNX Trading Post ครับรวมถึงใน Shopee ด้วยครับผม
ใช่แล้วครับผม ไปสั่งซื้อกันได้ครับผม แล้วก็มาตามเปิดแบบพวกเรานะครับ
ครับผม
แต่วันนี้ครับผมก็กระลองครับ
ผมเฮกเกียร์ครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และยังสามารถรับชมคลิปต่างๆได้ทางนี้เลย